ทองครับเออใครเห็นก็รู้ครับเขาแชร์กันทั้งวันเมื่อวานนี้ครับใช่ครับเดี๋ยวครับขอได้ครับไทย
เราต้องเต้นโชว์แล้วแหละ มาค่ะ
เป็นเอาหิ ไทย
สวัสดีครับ สงกรานต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เราจะ ไปกับไรเดอร์ของจริงนะฮะ
ปิดตัว หันหาเป็นเอาหิ ไทยว่ะ
ของขี่รถอ้อมโพนทองครับจากรอบหนึ่งพาไปเบิ่งผู้สาวโพนทองมา สีผู้งามมาให้เบิ้งให้เบิ้งผู้แรกก่อน เบิ้งผู้แรกก่อน ผู้นี้น่าจะเบื่อแหละเห็นดูแล้วมั้ยเออไม่ไปดังเบิ้งคือเอา โอเคเดี๋ยวพาขับรถอ้อมโพนทองครับ เอาถังน้ำขึ้นรถกระบะครับ ตอนนี้ ร่วมแก่งแล้วครับ ไปบ่มึงอ่ะ
ไอ้กูยีนั่งกันนั่งฟ้าไทยไปได้ไหมเนี่ย
หามักเต้าครับว่าแห้งก็ได้อยู่แหละ
ฮะ หมายถึงยัง ไม่ม้วนไหลที่ขาก็บังกินเลย
อันนี้โซเฟอร์นะครับเต้า บักบอยที่นั่งฟ้าไทยเว้ยมึงหามคำเฮี้ยนเลยมันไม่มึงนั่ง
อุ้ยมันจะขาดจะลิงกู
บ่ขาดหรอก
เออไป
เราเลยลอยโลคุณ
เขาไปนี่นะออกไปนี่นะ
โอ้โหครับดูสักลายครับดูครับดูครับ วันนี้ไปขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ
นู่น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 
เอ็ม จี นะครับ อือหือ ดูสาวๆพลทองครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ
มันพอมันไปนี่
หามครับแห้งเด้อประมาณสี่สิบ นี่คนตีนเด้อ
เออเชื่อกูนี่
มึงยาวเข้าไปอีกไง
งานบ่มีถนนกับว่าเป็นยังนี่นั่งไทยนี่เลยมองแพ้กันนี่
พื้นสัตว์ขึ้นครับ
เออ
ครับ บรรยากาศพ้นท้อง
เขาบอกแค่สันไหลไอ้เหี้ยเริ่มขึ้นไม่เกินกี่วันละ
เปียกแล้ว
อ๋อ เหี้ยรวมเหี้ยเมื่อ
เปียกเมื่อเหลือเงินกู
คือว่าไว้หน้ารถ
เหี้ยไทยนี่เต้นโชว์อย่าบังอย่าบังของ
ตอนนี้เขาอยู่กับไรเดอร์ครับ มาไรเดอร์ครับ
มันโมเมนต์ไรเดอร์ส่งของ
ไอ้เหี้ยครับเร็ว
อันนี้เป็นเส้นเจ้าปู่ครับ
เปล่าดิงานเล่ง กูยังทำไมอยากถึงอ่ะ
เล็กหน่อยไม่เคยเห็นมาไรเดอร์
ลุกขึ้นมาแล้วมาแล้ว แบบอะไร อ่ะลุกขึ้นเต้นเอ้ยอย่าเฝ้าสารแห้งที่แหลม ว้าย
ขอปะแป้งหน่อยอุลตร้าแมน
นี่ครับดาวโนหนึ่งคนทอง
ใครวะคนนี้
พี่สาวของโนหนึ่งคนทองและพี่สาวของโนหนึ่งคนทองเอา ลบกันดีกันเลยตัว มาได้ไหน
ลงลงลง
โนหนึ่งคนทองครับเออใครเห็นก็รู้ครับเขาแชร์กันทั้งวันเมื่อวานนี้ ไอ้กับแท้คนหนึ่ง
จับจับของไอ้หาคน
เออ
พกปืนมาด้วยมันพกปืนมาด้วยปืนไหนปืนอยู่ตรงไหนปืน
เจ้า ก็อยาก
ไอ้อ้นจะจะไหลแล้วล่ะตัดเอาซะ
ไปน้อง
บ่ไหวแล้ว
อันนี้สาวโพนทองครับ
จะไปบอกไม่ได้ยังไงเขา โอ้ยครับใช่ครับเดี๋ยวครับขอได้ครับ
ถ่ายถ่ายไปให้โอเว่นมึง โอเว่นไอ้มามาถ่ายคลิปสาวโพนทองไอ้ตัวเบิ้งเลยเนาะ
ทุกคนอ่อนเนี่ย
นี่นี่
ผู้ไหนขับรถมาเนี่ย
อาจจะตัวก็มั่ว
ไอ้เป็นไผเนี่ยเขาว่ากัน ไอ้เป็นไผเนี่ยไอ้เป็นไผ
พ่อบอกพ่อบอก
ไอ้
สาวโพนทองครับ
ด้วยอ่ะ
ถ่ายถ่ายคลิปไปฝากโอเว่นนะ
เดี๋ยวได้งานมือหนักไหนมือขาดจัด
คุณรู้สึกไงครับคุณครู ก็นี่แหละครับสาว แก๊งสาวโพนทองที่สวยที่สุดในโพนทองครับ
งามสุดในโพนทองครับแกงนี่แหละครับ
งามสุดในโพนทอง
เราต้องเต้นโชว์แล้วแหละ มาค่ะ
เฮ้ยเต้นโชว์นะไปเด้อ
เอ้ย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 
Let's go เจอกันครับ
เจอกันครับ
นี่ครับ
ไปกินเจ้าฮอนเด้อ
ตอนนี้เขาสู้เส้นไปทางบ้านน้องนดเป็ดนะครับเป็นเส้นกลางของโพนทองเป็นเส้นโพนทองเสรภูมินะครับมาดูว่าเส้นนี้เขาจะเล่นน้ำกันไหมเส้นนี้เป็นเส้นที่มีดราม่ามากที่สุดในตอนนี้นะฮะ
เดี๋ยว สาดจัง
เอามึงคือมายืนไทย
ไม่พูดว่าเรื่องอะไรดีกว่า
เรื่องอะไรครับ
เรื่องท่อระบายน้ำเนี่ย โอ้โห แม่งเอาดากนั่งกุยวะ อันนี้เป็นโรงก๋วยเตี๋ยวนะฮะแล้วก็เป็นเซเว่นเปิดใหม่
เอายังไง
โอเค
อย่ามาแบบเซเว่น หิวปิ้งไก่
กินไก่ทอด
หิวไก่ทอดเปล่า
พอดีเรื่องว่าคือแค่ผมเดียว แม่นมาเพี้ยน
แย่
เดี๋ยวแม่กัน
เรายิ้มแล้ว
อ๋อรู้จักกัน
กลัวมาจะสูงผมนี่แหละแทงหัวเถื่อให้มาเปียกน้ำ
เออรอดิทงนี่รอเออ
เอา
ตอนนี้มึงเราไปเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วครับ
สูจะหดไทยเรากันเหม็นเปียง
มันเปียงไงมันเปียงนี่แหละ
เล่นน้ำแล้วย้ำมันก็ไปเอาอันนั้นยาเหลืองทาแผลไหมแบบนี้
รอบเดียว
โอ้ยมากินดีแท้
อันนี้เป็น นาร้านในแก้วห่อนในบ้านนะฮะ
อ๋อบ้านว่าเปิดร้าน
นี่ร้านนาร้านไหนดิสองสอง
อันนี้ร้านบกบาท
เขาแหออกคนนี้บ้าน
ออก แต่ว่า เขาจะเห็นเจ้าวะมนุษย์กินแมนวะ กินแมน
มนุษย์เงียนครับมนุษย์เงียน
รถผมผมตกไม่เจอดู
นี่เดี๋ยวมันมีหมองกลับรถ
เลี้ยวเลยยูเทิร์นเลย
เลี้ยวเลยไอ้เลี้ยวเลยมันเป็นเส้นกลางเด้อ
เอาตรงๆแม่งยูเทิร์นกันเด็ดปกติเลย
ตรงอย่างเดียว
อันนี้เป็นวันที่สิบสามนะครับ
กลับรถเบิ้งรถบ่เนาะ
เมษามือแรกครับ
จังหวะ
นั่งก่อนแล้ววันดับแรก
ไหวก่อนเตรียมโตยกมือ
ไปรถ
อ๋อเราก็บังคับรถมัน
นี่ครับ
แล้วจะไปกลับหมองกลับรถ
ไม่ไกล
มีสาวๆคน
มั้ง
บ่บ่บ่เลี้ยวเลยไอ้เลี้ยวเลย
เดียวนี่แหละครับ ย้อนแสงเลยฮะ
อะไรเงี้ยมันจะตื่นแดด
บ่มีรถเลี้ยวเลย
โอ้ยเหี้ยกลับรถ
พี่รถสวัสดีครับ
กระบวนการมาไรเดอร์ครับ
อันนี้ยังนี่
เงียนไรเดอร์
เงียนแมน
เงียนเงียน
เงียนอะไรเด้อ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้นี่น้ำเย็นครับ น้ำเย็นน้ำเย็น
ไม่เห็นคนนี้วะไม่เห็นคนนี้วะ โอ้ย เออ
โอ้
เออ
ยอมแล้วยอมแล้ว
เออ เออ กูเถียงผู้เดียวเลยไอ้เหี้ย
ยอมครับยอมอันนี้เขาเล่นน้ำเย็นครับผิด
กูนี่ไอ้เหี้ย
ผิดกฎหมายมาตราสองสามเจ็ดครับ
สองสามเจ็ดสองสี่เท่าไหร่
แล้วที่แปด สองหาดิ
สองแปดห้าหรือเปล่า
อาซาอยู่ มักด่างก็เลยที่บ่มักยังหรอก
เดี๋ยวมันจะเก่งใส่เสียงไง
ไอ้เหี้ยกูมักยิงใจเบิด
อ้าว
โอ้มีเบียร์เล่นก็ได้
อันนี้ลั่น พอแล้วไปไปไป โอ้โห เป็นใน
ถือหู
นา บิ๊กซีครับ
พวกกล้าจัดเลยก็จะไม่เอาเลย
กูกับว่าการลุกปาโตกัน
บรรยากาศแบบตอนนี้ปากซีดเลยอ่ะ
ผู้ใดผ่านร้านนั้นต้องกรีด
พวกกินอะ
เป็นไงเบิ้ง
กูนี่เต็มกกหู
เฮ้ยไรเดอร์ไรเดอร์หันหำมาดู หันหำมาเออ
น้ำเขาดังเหมือน
ใครอยู่หน้าปูน
น้ำเขาดัง
โอ้ เซน
ระเบียบวาท
นาโลตัสครับเซนนาโลตัสโรงพยาบาลครับ นี่อยู่ที่หนึ่งนะครับ
ไอ้เหี้ยจอดทำไมวะ
ไปไปไปครับ
ฝากแค่นี้นี่
เส้นนี้ก็มีคนเล่นอยู่นะครับผม
เด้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 
มันจะน่าไหว
ครับผม คืออะไรเหรอ
หัวตะวันคืนนี้ครับ
หัวสะพานนะครับอันนี้เป็นเซนพาเมืองนะครับ เมืองพลทอง
ครับ
ก็ ก็ยังก็คึกครื้นอยู่นะฮะ
จอดเห็ดโอ้ย
แต่ละ ร้านค้าพ่อค้าแม่ขายออกมาเล่นกัน
บอมันขี่มาแล้วมันมาเบรกจึก
เออเราถามเราไม่แอบเลยเราถามอย่างเดียว
ตรงเลย
แผงลอตเตอรี่เลย ลอตเตอรี่ปลอมลอตเตอรี่ปลอมซื้อกับว่าเถอะ
เออ หลายเที่ยวนี่มึงอ่ะนั่งหัวกับนั่งแมงเลย มาแล้วนี่ครับ
เงียบเลยเด้อเลยเด้อเงียบ
เงียบเลยเด้อ
แล้วก็เริ่มเงียบนี่เลย
บนการ adventure ครับ
เออเดี๋ยวประท่านเฮียอยู่ ดีกำลังเฮียแล้วกำลังเฮีย
โอเคเดี๋ยวที
บอกกันที่เฝ้าเขาเฝ้าเขามาได้จังหน่อยอัน
ออกไส้
แม่งช่วงเราแล้วกู
เดี๋ยวสิพายัง
เอาเบียร์ที่ใส่ละบัด
เดี๋ยวผมยาพายังเมืองขบวนแห่แล้วกันครับโอเคครับ
เพื่อนเราบอก
เพราะว่า
เหมือนแล้วน้ำใบ
แบตก็มีไม่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
อันเปิดที่ตัวก่อนนึงตัว
อันนี้เป็นเซนตลาดนะครับที่ประกาศ อาจจะประมาณนี้ครับสำหรับคนทองเรา ในวันแรก
อ๋อมันเปลี่ยนอย่าง
ผู้ใดที่แบกตังลงไป
อันนี้ก็เป็นประเพณีนะครับของอำเภอจัดนะครับ ก็จะมีการส่งน้ำพระนะครับ ครับครับ
พี่เคยกอดเจ้าของนี้
ไอ้สมผู้เฒ่าวะ
คลิปนี่ก็สิปิดไว้ประมาณซ้ำนี้นะครับ การขี่รถ
ปิดไว้เลยเพื่อน
อ้อมพ้นท้อง
มีไว้เนี่ย
ประมาณนี้
ไอ้บ้าที่ว่าปิดไว้เนี่ย
สวัสดีครับผมแน็กครับ
อันนี้ เฉลยนะครับ
ผมแน็กครับ
ผู้ใดสงสัยว่า
ผมแน็กครับ
บักมนุษย์ตัวเขียวนี่เป็นผู้ใดคือบัก
บอกแน็กครับ
จ่าสิบตำรวจ
แน็กครับ
ตำรวจยังก่อนจ่าสิบตำรวจตี
บักแน็ก บักแน็กเอก
รัฐศาสตร์ถั่วทอง
บักแน็กบักแน็กบักแน็ก ผมชื่อแน็กครับ
ยูเฟียสเดีย